ควรรู้ คนจีนย้ำเตือนให้ซองแดงตรุษจีนปีงูเล็กต้องหลีกเลี่ยง2ตัวเลขนี้ที่ไม่เป็นมงคล ในปีงูเล็ก การให้ซองแดงกับเด็กๆมีข้อควรระวัง ควรหลีกเลี่ยง2ตัวเลข เพราะมีความหมายที่ไม่ดีและไม่เป็นมงคลค่ะ ช่วงปีใหม่จีนเช่นนี้ ผู้ใหญ่จะให้ซองแดงกับเด็กๆซึ่งเป็นการแสดงถึงความปรารถนาดีและส่งคำอวยพร ดังนั้นต้องระวังเรื่องรายละเอียดบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับความหมายที่ดี เช่น จำนวนเงินในซองแดงต้องเลือกตัวเลขที่เป็นมงคล เพื่อให้คำอวยพรที่ซองแดงนำมานั้นมีความหมายที่ดีและสมบูรณ์ค่ะ และสำหรับปีงูเล็กนี้ เว็บไซต์ซูฮูจากประเทศจีน แนะนำว่าให้เงินในซองแดงกับเด็กๆมีข้อควรระวังเรื่องตัวเลขบางตัวที่ไม่ควรเลือก เพราะอาจจะมีความหมายที่ไม่ดีและไม่เป็นมงคล โดย2ตัวเลขที่ควรหลีกเลี่ยง เนื่องจากถูกกล่าวถึงว่าไม่เป็นมงคล มีดังนี้ 1. ตัวเลข 4 ตัวเลขนี้เป็นตัวเลขที่ไม่พึงประสงค์ในวัฒนธรรมจีน เพราะคำว่า 4 ออกเสียงคล้ายกับคำว่าตาย ซึ่งถือเป็นสิ่งที่ไม่ควรพูดถึงในช่วงเทศกาลงานมงคล หากให้ซองที่มีตัวเลขนี้จะทำให้เกิดความเชื่อว่าเป็นคำสาปที่ไม่ดี และแน่นอนว่าไม่เหมาะสมกับการให้เงินในเทศกาลปีใหม่ 2. ตัวเลข 9 แม้ว่าตัวเลขนี้จะมีความหมายที่ดีในหลายๆด้าน เช่นการแสดงถึงความยั่งยืน หรืออายุยืน แต่ไม่ควรใช้ในซองแดงให้กับเด็กๆ เพราะมันเป็นตัวเลขที่ใหญ่ และอาจสื่อความหมายว่าเด็กอาจจะรับไม่ไหว และเป็นการนำความยากลำบากมาสู่เด็ก เนื่องจากความแตกต่างในด้านสถานการณ์หรือประสบการณ์ ดังนั้นในปีงูเล็กนี้ หากจะให้ซองแดงกับเด็กๆ ควรจะหลีกเลี่ยงการใช้เลข 4 และเลข 9 และควรเลือกตัวเลขที่มีความหมายมงคลแทน เพื่อให้ได้รับคำอวยพรที่ดีและโชคดีค่ะ ส่วนควรแจกอั่งเปาเท่าไหร่ จำนวนเงินใส่ซองเลขอะไร คนรับได้ตังค์ ส่วนคนให้ได้ปังตลอดปี รู้หรือไม่คะ ว่าควรจะแจกอั่งเปาเท่าไหร่ ใส่ซองยังไงคนรับได้ตังค์และคนให้ได้ปังตลอดปี ต้อนรับเทศกาลตรุษจีนที่จะมาถึงปี 2568 นี้ แน่นอนก่อนอื่นก็ต้องพูดว่า ซินเจียอยู่อีซินนีหัวใช้ แต่วันเวลาวนผ่านมาถึงเวลาแจกอั่งเปา ก็ผ่าต้องใช้จริงๆค่ะ กับการจัดพิธีเฉลิมฉลอง ยังไม่นับเงินที่จะต้องใส่ซองแจกอั่งเปาตามธรรมเนียมแก่ลูกๆหลานๆอีก วันนี้จะพามาทำความรู้จักกับวิธีใส่ซอง ว่าควรจะแจกอั่งเปาเท่าไหร่ ให้เราไม่ช็อตแถมยังเฮงๆปังๆอีกด้วย สำหรับเคล็ดลับการใส่อั่งเปาให้เราได้เฮงนั้น ไม่ควรจะใส่เลข 4 แน่นอนว่าในวันปีใหม่จีนแบบนี้ เพื่อเริ่มต้นปีใหม่ให้ปั๊วให้ปังและเฮงๆตลอดปี ก็ต้องสนใจเรื่องการมู ทั้งความหมายของอาหารในการไหว้เจ้า ชุดสีแดงแรงเหนี่ยวทรัพย์ หรือข้อห้ามที่ไม่ควรทำในช่วงตรุษจีน ทางด้านศาสตร์ตัวเลขก็ควรมูด้วยเหมือนกันค่ะ ด้วยการหลีกเลี่ยงการใส่ซองอั่งเปาด้วยจำนวนเงินที่เป็นตัวเลขคี่และตัวเลข 4 เพราะเลข 4 มีเสียงพ้องกับซี่ที่แปลว่าความตาย ซี่แงแก่ ในภาษาจีนอย่างที่รู้ๆกันนั่นเองค่ะ และที่สุดของตัวเลขมงคล นั่นก็คือเลข 6 และเลข 8 เมื่อข้อห้ามในการแจกอั่งเปาคือการงดเลข 4 และไม่ให้มีตัวเลขคี่แล้ว เลขมงคลที่ควรนับใส่ซองให้ดีๆ ก็ควรจะเป็นเลขคู่ โดยเฉพาะ 6 และ 8 ตามความเชื่อมงคลของคนจีนที่มองว่าเป็นตัวแทนของความราบรื่น เช่น 600 2,000 8,000 โดยอาจจะมีเลข 16 หรือ 36 ก็อนุโลมให้มีเลขคี่ได้ เนื่องจากการรวมกันของเลข6คูณ6เท่ากับ 36 หรือ8บวก8เท่ากับ 16 นั่นเอง ข้อต่อมาค่ะ งดแบงค์อื่น ยื่นแบงค์ร้อย หากงานตรุษจีนเน้นคุมธีมเป็นสีแดงเพื่อความมงคลฉันใด แบงค์ในซองอั่งเปาก็ควรจะเป็นเฉดสีเดียวกันฉันนั้น ในประเทศไทยเวลาแจกซองก็ควรจะเลือกใช้แบงค์ร้อยเพียวๆค่ะ เพราะเป็นธนบัตรใบเดียวที่เป็นสีแดง งดแจกด้วยแบงค์500หรือแบงค์พันเด็ดขาดเลย รวมไปถึงไม่ควรให้แบงค์เก่าๆยับๆ และอย่าใส่เหรียญให้แก่คนอื่นเช่นเดียวกัน และข้อต่อมาค่ะ เลือกซองที่ไม่หมดอายุ ความจริงแล้วซองแดงที่ใส่อั่งเปาหรือว่าแต๊ะเอีย ถ้าไม่ขาดหรือเปียกน้ำไปซะก่อน ต่อให้ผ่านไปนานแค่ไหนก็ยังใช้งานได้แน่นอนค่ะ แต่ความหมายของคำว่าหมดอายุในที่นี้ หมายถึงรูปนักษัตรและปีที่ระบุหน้าซองต่างหาก โดยในปีนี้เป็นปีมะเสง ก็ควรจะเลือกใช้หน้าซองที่สื่อถึงงูเล็ก และระบุปีพ.ศ. 2568 นอกจากจะเสริมสิริมงคลต้อนรับต้นปีแล้ว และยังเป็นการแสดงออกถึงมารยาทและความใส่ใจของเราต่อผู้รับอีกด้วย โดนคนแซวว่ารีไซเคิลซองเก่าไม่รู้ด้วยนะ ตรุษจีนเพื่อความเฮงก็ต้องมูแม้การใส่ซองอั่งเปา ถ้าปีที่ผ่านมาพาทำเศรษฐกิจไม่ดี ก็ลดจำนวนเงิน หรืองดจ่ายในวันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องน่าเกลียดอะไร เพราะสิ่งที่สำคัญของวันตรุษจีนไม่ได้อยู่ที่จำนวนเงิน แต่อยู่ที่การได้พบปะผู้คนในครอบครัว เพื่อไม่ให้ลืมคนที่จากไปต่างหาก นั่นแหละคือหัวใจสำคัญของวันตรุษจีนเลยล่ะค่ะ และสำหรับอั่งเปาและแต๊ะเอียในวันตรุษจีนต่างกันอย่างไร แจกให้ใครได้เงินเฮงๆ เกร็ดความรู้อั่งเปาคืออะไร แตกต่างจากเงินแต๊ะเอียยังไงบ้าง เปิดความหมายต้อนรับเทศกาลตรุษจีนกันค่ะ วันนี้จะพาไปทำความเข้าใจความหมายของซองอั่งเปาทำไมต้องเป็นสีแดง และเริ่มต้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่กันแน่ เพราะเชื่อว่าหลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่า จริงๆแล้วอั่งเปากับเงินแต๊ะเอียไม่เหมือนกันนะ งานนี้บอกเลยว่าถ้าเข้าใจแล้วรับรองขอถูกซองในวันเทศกาลตรุษจีนแน่นอน อั่งเปาแปลตรงตัวว่าซองสีแดง ดังนั้นเราจึงสามารถเรียกว่าอั่งเปาได้เลย ไม่จำเป็นจะต้องเติมคำว่าซองไว้ข้างหน้า เพราะจะเป็นการทำให้ความหมายนั้นทับซ้อนกัน ซึ่งรากศัพท์ของคำว่าอั่งเปา เดิมทีมาจากภาษาจีนถิ่นแต้จิ๋ว ในขณะที่ภาษาจีนกลางจะเรียกอั่งเปาว่าหงเปานั่นเอง สำหรับอั่งเปาจะนิยมมอบให้กันในช่วงเทศกาลสำคัญ อาทิ วันตรุษจีน หรือว่าปีใหม่จีนเป็นต้น โดยผู้ใหญ่จะสอดแทรกเงินไว้ในซองแดง เพื่อมอบให้กับลูกหลาน ซึ่งสาเหตุที่ใช้ซองสีแดง เพราะชาวจีนเชื่อว่า สีแดงเป็นสีที่มงคล ที่จะมาพร้อมกับความร่ำรวย ความสุข และอายุที่ยืนยาว อั่งเปาและแต๊ะเอียต่างกันยังไงบ้าง คนไทยอาจจะเข้าใจผิดว่า อั่งเปาและแต๊ะเอียมีความหมายเดียวกัน แต่ที่จริงแล้วคำว่าแต๊ะเอียแปลว่า ทับที่เอว ซึ่งเป็นศัพท์ที่มีความหมายมาจากอดีต เนื่องจากสมัยก่อนหากจะให้เงินเด็ก จะต้องนำใส่ถุงเงินถุงทองหรือร้อยด้วยเชือก แล้วเหน็บเอาไว้ที่เอวนั่นเอง ดังนั้นอั่งเปากับแต๊ะเอียจึงมีความหมายคล้าย แต่ไม่เหมือนกันซะทีเดียว เพราะอั่งเปาจะมาในรูปแบบของซองสีแดงเสมอ ในขณะที่แต๊ะเอียจะนิยมให้กับเด็กเล็ก และเหน็บเอาไว้ที่เอวแทนการใส่ซองค่ะ สรุปความแตกต่างได้ดังนี้ค่ะ อั่งเปาเป็นคำเรียกซองสีแดง ใช้ใส่เงินหรือของมีค่า มอบให้กันได้ในหลายโอกาส ไม่ใช่เฉพาะเด็กเท่านั้น ส่วนคำว่าแต๊ะเอียเป็นคำเรียกเงินที่ผู้ใหญ่นั้นมอบให้กับเด็กๆในวันตรุษจีนนั่นเองค่ะ เอาละค่ะสำหรับเรื่องราวทั้งหมดที่ได้กล่าวมาข้างต้นนี้ก็ได้จบลงไปแล้ว หากท่านผู้ชมท่านไหนมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ ก็สามารถคอมเมนต์เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะคะ และขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังมาจนจบ หากไม่เป็นการเสียเวลาฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวคนอ่านข่าวด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้า ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ